It's a bit of a weed, really.
ทางเดินของเราสองคน ค่ะทุกคนรถเขาเจ้ามาแต่งงาน อยู่ในอันโบสถ์นะคะ หลังนู่นนะคะ โบสถ์อยู่ข้างบน สวยงามมาก
And the ribbons like tradition.
มาเจอของดีค่ะทุกคนสะระแหน่ป่าอู้ยงามๆเลยจ้าใบใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะทุกคนเบิ่งนิ้วนางซับนี่ นี่นะคะสะระแหน่สะระแหน่ป่าเกิดตามข้างริมรั้วค่ะทุกคน เยอะมาก นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะทุกคนเบิ่งใบเขาจับแค่นี้นะ หอมติดมือเลยนะคะทุกคน นี่งามมาก ไม่รู้ว่าสะระแหน่ชนิดไหนแอปเปิลมินต์หรือเปล่าเอ่ย งามมากค่ะทุกคน แค่จับหอมติดมือ กลิ่นสะระแหน่โอ้หอมมาก